ไทยเข้าสู่ฤดูหนาวปลายตุลาคมนี้ อุณหภูมิต่ำสุด 8 องศา กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายลักษณะอากาศช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยในปีนี้ เริ่มประมาณต้นสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนตุลาคม 2565 ถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งเป็นการเริ่มต้นช้ากว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณ 1 สัปดาห์ อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ที่ 20-21 องศา และจะมีอากาศหนาวเย็นมากกว่าปีที่ผ่านมา โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8-9 องศา ส่วนมากจะอยู่ตอนบนของทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนอุณหภูมิต่ำที่สุดกรุงเทพมหานครอยู่ที่ 17-18 องศา และปริมณฑล 15-16 องศา ส่วนช่วงเวลาที่จะมีอากาศหนาวเย็นที่สุดจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม 2565 ถึงปลายเดือนมกราคม 2566 ส่วนบริเวณภาคใต้จะมีอากาศเย็นบางแห่งในบางวัน ส่วนมากอยู่ตอนบนของภาค และยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น โดยเฉพาะทางฝั่งตะวันออกในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม